สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 นะคะ วันนี้ก็เอาต้นไม้มาปลูกตรงที่สวนอีกเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ฝนตกโปรยปลายมา 2-3 วัน ก็ เอาต้นไม้ลงปลูกนะคะ ก็จะมีต้นไผ่ซามน เอามาเสริมตรงที่ถูกขโมยไปนะคะ แล้วก็มีต้น มะกรูดนะคะ มีถั่ว มีต้นหางนกยุงเอามาปลูกประดับนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ระดับน้ำในสระของเราก็เริ่มลดลง เนื่องจากว่าเราปล่อยให้ลงทุ่งนา แต่ก็ยังเต็มพื้นที่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังเต็มบ่ออยู่เหมือนเดิม เพราะว่าน้ำเยอะมาก หลังจากที่เราเอาน้ำเข้าบ่อเมื่อวันก่อนนะคะ ประกอบกับฝนที่ตกมา2วันที่ผ่านมานะคะ น้ำก็ยังคงระดับที่ถือว่า พอใจมากนะคะ ส่วนทุ่งนาตอนนี้นะคะ พี่กราชก็หว่านปุ๋ย เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งทุกแปลงแล้วนะคะ แล้วก็เอา เขาเรียกว่าเอาอะไรอะ เอาเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เอาต้นกล้า มาเสริมตรงที่มันเว้าเว้าแหว่งแหว่งไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียว วันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะคะ ยังไม่มีแดดนะคะ เช้านี้ยังถือว่าเป็นอากาศที่ดีมาก หมอกหนามากนะคะ แล้วก็มีก้อนเมฆเยอะ บนภูเขาจะเห็นมีก้อนเมฆ มีเมฆหมอกสวยงามมากเลยนะคะ ฝั่งนู้น ด้านหลังแปลงนาเรามันจะเป็นภูเขานะคะ ที่แปลงนี้จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเราจะเป็นภูเขาล้อมนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นภูเขานะคะ ที่เห็นไกลๆนะคะ ค่ะ จะเป็นที่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะ งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ